สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Hathaichanok Ponkamhaeng รหัสนักศึกษา 68121301119 เลขที่ 119 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการออกกำลังกายแบบเครื่องเล่นแบบวงรี ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปออกกำลังกาย เราจะมา warm up กันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกปรับระดับความสูงของเบาะให้เหมาะสม ขั้นตอนต่อไปปรับระนาบของเบาะให้เหมาะสม ขั้นตอนต่อไปเราจะขึ้นฝั่งที่ต่ำที่สุดเพื่อความปลอดภัย ต่อไปจะเป็นวิธีการปรับความหนืดโดยเพิ่มขึ้นทีละ 1 เลเวล ต่อไปจะเป็นข้อมูลหน้าจอแสดงผล 1. ระยะทาง 2. ความเร็ว 3. ชีพจร 4. เวลา 5. แคลอรี่ วิธีการลง โดยจะลงตำแหน่งที่ต่ำที่สุดเพื่อความปลอดภัย วิธีการรักษาดูแลเครื่องเดินวงรี
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ